Toyota Hilux และ Fortuner ในปี 2024 นะครับ มันอาจจะมีแผนที่จะใช้ขุมพลังไฮบริด ซึ่งตามรายงานของสื่ออย่าง CarMax นะครับ ก็ได้บอกว่าผู้บริหารระดับสูงของ Toyota ยืนยันว่า Hilux และ Fortuner นั้นจะมีเครื่องยนต์ใหม่พร้อมระบบไฮบริดในปีหน้า และตามรายงานของสื่ออย่าง Drive ออสเตรเลียนะครับเขาก็ได้บอกว่าการพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดเนี่ยจะแตกต่างจากระบบไฮบริดที่มีอยู่ใน Toyota Camry และ Toyota Prius โดยทางนายลีออนเทอรอนนะครับรองประธานอาวุโสฝ่ายขายและการตลาดของ Toyota South Africa นะฮะซึ่งก็บอกกับสื่อว่าระบบไฮบริดเนี่ยกำลังจะมาทั้งใน Hilux และ Fortuner ส่วนทางด้านนายชอนแฮร์รี่นะครับรองประธานฝ่ายขายและการตลาดของ Toyota ออสเตรเลียนะครับซึ่งเขาก็จะบอกแตกต่างกับทาง South Africa นะเขาก็บอกว่ากำลังพิจารณาเทคโนโลยีไฟฟ้าทุกประเภทสำหรับ Hilux และระบบไฮบริดก็เป็นทางออกที่ง่ายสำหรับเรา เพราะเราทำระบบนี้กับรถคันอื่นอยู่แล้ว และจะไม่ลดทอนเทคโนโลยีอื่นๆนะครับที่อาจจะเหมาะสมกับรถคันนั้น ซึ่งเราก็มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากมายนะครับเกี่ยวกับ Toyota Hilux มีต้นแบบพลังงานไฟฟ้าที่เรากำลังดูอยู่ด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นคำพูดของนายแฮนเล่นะครับ ก็แปลได้หลายความหมายนะฮะอาจจะเป็นทางไปทางไฮบริดหรือไม่ก็ไปทางระบบไฟฟ้าล้วนเลย และก็มีการคาดการณ์ว่านะครับถ้าเกิดเป็นระบบไฮบริดเนี่ยสำหรับ Hilux และ Fortuner เนี่ยอาจจะเป็นระบบไฮบริดแบบเทคโนโลยี Mild Hybrid ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะมีการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และในตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าระบบไฮบริดเนี่ยจะใช้อยู่ในเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่มีอยู่ใน Hilux และ Fortuner หรือไม่ หรืออาจจะใช้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเทอร์โบก็เป็นได้นะครับ อันนี้ต้องคอยติดตามข่าวกันดูนะ